สวัสดีทุกคน วันนี้คุยบ้านๆก็จะคุยถึงเรื่องของ การ ได้สัญชาติ ที่ไม่ใช่ได้ด้วยการเกิดเนาะ กับการ มีถิ่นที่อยู่อย่างถาวรนะทุกคน สองประการนะ คือได้สัญชาติพลเมืองของประเทศนั้นๆส่วนประการที่สองก็คือยังไม่ได้สัญชาติของพลเมืองประเทศนั้นๆ แต่สามารถมีถิ่นที่อยู่อย่างถาวรณประเทศนั้นๆได้นะ ก็จะมีสองประการนะทุกคน การได้สัญชาตินอกจากการเกิดเนี่ยมันก็มี เรื่องของการโอนสัญชาติ โอนสัญชาติหมายถึงว่า เช่นเดิมทีเป็นสัญชาติประเทศอื่นน่ะแล้วก็โอนมาเป็นสัญชาติไทย เชื้อชาติอะไรก็ว่ากันไป โอนมาเป็นสัญชาติไทยก็หมายถึงว่าถือสัญชาติไทยเพียงสัญชาติเดียว แต่ปัจจุบันเนี่ย มันมี ประเภทที่สองเรื่องสัญชาติในทุกคน เช่นสัญชาติแรกเป็นสัญชาติไทยเนาะ เช่นโดยการเกิด สัญชาติที่สองก็สามารถจะได้สัญชาติที่สองได้ทุกคน การได้สัญชาติไม่ว่าโอน แล้วเปลี่ยนเป็นสัญชาติเดียวหรือว่า ถือสองสัญชาติก็ตามแต่ นั่นก็คือมีสถานะเป็นพลเมือง ถ้าโอนมาเป็นสัญชาติไทย สัญชาติเดียวก็คือเป็นพลเมืองไทย เพียงอย่างเดียว แต่ถ้าเกิดว่า ถือสองสัญชาติเช่นสัญชาติไทยกับสัญชาติมาเลเซีย ก็มีสถานะเป็นพลเมืองไทยแล้วก็ พลเมืองมาเลเซียด้วยทุกคน ตอนนี้เราจะพูดถึงการได้สัญชาติหรือการได้สถานะความเป็นพลเมืองในทุกคน ประการแรกก็อาจจะอยู่ยาว อย่างเช่นคนที่ไม่มีสัญชาติใดๆเลยเนี่ยอยู่แถวๆอำเภอเชียงดาวเนี่ย ไม่มีสัญชาติอะไรเลย แล้วก็ มาอยู่ประเทศไทย อยู่ยาวเลยทุกคน อยู่ยาวเลยแล้วก็ จะถูก ตีกรอบจำกัดว่าอยู่ได้เฉพาะบริเวณนั้นๆน่ะ ถ้าจะออกนอกเขตก็จะต้องมีการขออนุญาต อย่างนั้นน่ะพอมาอยู่ยาวๆแล้วเนี่ย ก็ มีสิทธิ์ที่จะได้สัญชาติไทยได้ เดี๋ยวเราจะพูดตอนหลังเนาะ หรือการได้สัญชาติไทยอีกประเภทหนึ่งก็คือ เช่นคนไทยเนี่ยไปได้สามีเป็นคนแคนาดา ก็มีสิทธิ์ที่จะได้เป็นพลเมืองของแคนาดาได้ เนื่องจากว่าไปมีสามีเป็นแคนาดา หรือไปมีภรรยาเป็นคนแคนาดาอย่างนี้เป็นต้นนะทุกคน แล้วก็ต่อมาเนี่ยเมื่อหญิงไทยไปมีสามีเป็นคนแคนาดาเนี่ยลูกกับสามีเก่าของหญิงไทยคนนั้นเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะไปได้สัญชาติแคนาดาด้วย ก็คือเป็น citizen หรือพลเมืองของแคนาดาด้วยสาเหตุว่าแม่ของเขานั้นน่ะเปลี่ยนเป็นสัญชาติแคนาดาไปแล้วทุกคน แต่ที่น่าสนใจ 2 ประการสุดท้ายเนี่ยทุกคนก็คือ การได้สัญชาติโดยการเอาแรงงานเอาแรงเนี่ยไปใช้ประโยชน์ ก็คือไปทำงานเอาแรงงานเนี่ยไปทำงานให้ประเทศนั้นๆน่ะไปสร้างประโยชน์ให้ประเทศนั้นๆน่ะทุกคน อีกประการหนึ่งก็คือเอาแรงเงินน่ะถ้าพูดกันง่ายๆก็คือเอาแรงเงินซื้อทุกคน ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็ปฏิบัติกันมานานแล้วนะทุกคน ก็เลยเอามาเล่าให้ฟัง เรายกตัวอย่างเช่นเอาในทวีปยุโรปเลยก็แล้วกัน การที่จะได้สัญชาติหรือความเป็นพลเมืองของประเทศไซปรัสเนี่ยทุกคน ก็เอาเงิน 2 ล้านเหรียญสหรัฐเนี่ยนะไปลงทุน ก็จะได้สถานะความเป็นพลเมืองทันทีเลยก็คือสัญชาติไซปรัสเลยทุกคน หรืออย่างบุลแกเรียหรือบัลแกเรียเนี่ยทุกคน เอาเงินไปลงทุน 570,000 US ดอลลาร์ก็สามารถที่จะได้สถานะความเป็นพลเมืองเลย เป็นสัญชาติบัลแกเรียเลย หรืออย่างประเทศมอนโดวาอย่างนี้ทุกคน มอนโดวาทุกคน มอนโดวาเนี่ยไม่ต้องไปลงทุน พูดตามตรงง่ายๆ ฟังง่ายๆก็คือ ซื้อเอาเลย ซื้อสัญชาติซื้อความเป็นพลเมืองเลย มอนโดวานะทุกคน ก็คือ 110,000 เหรียญสหรัฐ ก็ได้สถานะ citizen ของมอนโดวาแล้วทุกคน หรืออย่างประเทศตุรกี ก็เอาเงินไปลงทุน 250,000 เหรียญสหรัฐเนาะ ก็ได้ สถานะความเป็นพลเมืองหรือได้สัญชาติตุรกีเหมือนกันนะทุกคน หรืออย่างที่เป็นข่าวนี่ก็คือประเทศวานูอาตูทุกคน ก็ใช้เงินซื้อเพียง 130,000 US ดอลลาร์ทุกคน หรือใกล้ๆบ้านเราก็คือกัมพูชาเนี่ยทุกคน ถ้าจะซื้อก็คือ 250,000 เหรียญสหรัฐ ก็ได้สถานะความเป็นพลเมืองและได้สัญชาติกัมพูชาแล้ว หรือไม่งั้นก็คือเอาเงินไปลงทุน 313,000 เหรียญสหรัฐ ไปลงทุนก็สามารถได้ สถานะความเป็นพลเมืองหรือสัญชาติกัมพูชาแล้วทุกคน หรือประเทศที่อยู่ในเขต ทะเลแคริบเบียนอย่างนี้ทุกคน ก็สามารถที่จะ ใช้เงินให้ได้มาซึ่ง ความเป็นพลเมืองหรือสัญชาติได้ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อพูดกันง่ายๆหรือเป็นการลงทุนก็ตาม อย่างยกตัวอย่างเช่นประเทศ เซนต์คิตส์แอนด์เนวิสอย่างเงี้ยทุกคน หรือประเทศเซนต์ลูเซียอย่างเงี้ยทุกคน หรือแอนติกาแอนด์บาบูดา เกรนาดา โดมินิกาอะไรพวกนี้ทุกคน ที่อยู่ในแถบแคริบเบียนก็สามารถที่จะใช้เงิน ในการลงทุนเพื่อให้ได้มาซึ่ง ความเป็นพลเมืองหรือสัญชาติหรือใช้เงินซื้อเอาเลย ก็อยู่ในระดับ แสนเหรียญอเมริกาทุกคน หรืออย่างขณะนี้ประเทศที่น่าสนใจประเทศหนึ่งก็คือประเทศแคนาดาทุกคน ปีคศ 2024 จะรับแรงงาน หลายประเภท เข้าไปทำงานในแคนาดา ประมาณ 500,000 อัตรา และปีหน้าปี 2025 ก็ประมาณ 500,000 อัตรานะทุกคน แล้วก็มีโอกาสที่จะ เปลี่ยนสัญชาติไปเป็นแคนาดา ก็คือเป็นพลเมืองแคนาดาได้เลยนะทุกคน หรือถ้ายังไม่ได้เป็นพลเมืองแคนาดาก็สามารถที่จะเปลี่ยนถิ่นที่อยู่ถาวรเป็นในแคนาดาได้ทุกคน และงาน 500,000 อัตรานะทุกคน เป็นเว็บไซต์ของรัฐบาลนะไม่ต้องผ่านนายหน้าทุกคนค้นคว้าเอาได้ ปีนี้ 500,000 อัตรา ปีหน้าก็อีก 500,000 อัตรานะทุกคน และต่อไปนี้เราจะยกตัวอย่างถึงประเทศที่ ให้สิทธิ์ ในการมีถิ่นที่อยู่ถาวร ในประเทศเขา แม้ไม่ได้เป็นพลเมืองไม่ได้สัญชาติเขา ก็สามารถมีถิ่นที่อยู่ถาวรในประเทศเขาได้ ยกตัวอย่างเช่นประเทศ ออสเตรเลียนะทุกคนออสเตรเลียไม่ใช่ออสเตรียนะ ออสเตรเลีย ที่อยู่ใกล้ๆกับนิวซีแลนด์นะทุกคน เพราะฉะนั้น ประเทศออสเตรเลียเนี่ย สามารถที่จะมีที่อยู่ ถิ่นที่อยู่ถาวรได้ สองประการ ประการแรกก็คือ มีเม็ดเงินไปลงทุนอย่างน้อย 1,500,000 เหรียญออสเตรเลียทุกคน ไปลงทุน หรือประมาณ36ล้านบาทไทย ก็สามารถที่จะ อยู่อย่างถาวรได้ที่ประเทศออสเตรเลียหรือว่า ถ้าไม่ลงทุนก็คือมีทรัพย์สินเนี่ย มีทรัพย์สินอยู่ที่ประเทศออสเตรเลียเนี่ย ไม่น้อยกว่า 2,250,000 เหรียญออสเตรเลียทุกคนหรือประมาณ55ล้านบาท สำหรับประเทศนิวซีแลนด์อยู่ใกล้ๆกัน การที่จะมีถิ่นที่อยู่ถาวรในประเทศนิวซีแลนด์ได้ก็จะต้อง มีเม็ดเงินลงทุน ไม่ต่ำกว่า3ล้านเหรียญ นิวซีแลนด์นะทุกคน ก็ประมาณ70ล้านบาททุกคน สำหรับประเทศอเมริกาถ้าจะไปอยู่ เป็นถิ่นที่อยู่ถาวรได้ก็คือ มีเม็ดเงินไปลงทุน ไม่ต่ำกว่า 500,000 เหรียญอเมริกา 500,000 ดอลลาร์นะ 500,000 เหรียญ USA ทุกคน หรือ อังกฤษ ก็มีเงินไปลงทุนไม่ต่ำกว่า 2 ล้านปอนด์ ฝรั่งเศส ต้องมีเงินไปลงทุนไม่ต่ำกว่า 10 ล้านยูโร ญี่ปุ่นล่ะ ญี่ปุ่นก็ต้องมีเม็ดเงินไปลงทุนไม่ต่ำกว่า 5 ล้านเยนนะ ใกล้ๆบ้านเราสิงคโปร์ก็ต้องมีเงินไปลงทุนไม่ต่ำกว่า 2,500,000 เหรียญ สิงคโปร์ทุกคน ตอนนี้ที่น่าสนใจที่ สามารถที่จะไปมีถิ่นที่อยู่ถาวรได้ทุกคน เมื่อมีถิ่นที่อยู่ถาวรแล้วก็เป็นบันไดขั้น แรก หรือขั้นสำคัญเลยขั้นต่อไปก็คือสามารถที่จะขอเป็นพลเมืองหรือซิติเซนเขาได้ทุกคน อย่างประเทศ เอกวาดอร์เงี้ยทุกคน สามารถที่จะ มีถิ่นที่อยู่ถาวรได้เลย มีถิ่นที่อยู่ถาวรได้เลย เพียงแต่ว่า มีรายได้ต่อเดือนนะทุกคน ไม่ต่ำกว่า 25,000 บาท มีรายได้ต่อเดือน ไม่ต่ำกว่า 25,000 บาท หรือ ประเทศเบลเยียมอย่างเงี้ยทุกคน มีงานทำก็สามารถที่จะ อยู่ได้ตลอดอายุการทำงานนะทุกคน หรือ ประเทศปารากวัยอย่างเงี้ยทุกคน มีเงินฝาก 170,000 บาท ก็อยู่ได้ถาวรนะ ปารากวัยน่าสนใจในเรื่องค่าครองชีพทุกคน เหมือนกับไต้หวันเนี่ย ค่าครองชีพพอๆกับประเทศไทยทุกคน มีอีกประเทศหนึ่งคือประเทศเบลีส สระเอใบไม้ลอลิงสระอีซอโซ่เนี่ยเป็นภาษาไทยเนี่ยเบลิสเนี่ย คือ เราใช้วีซ่าท่องเที่ยวนะ คือพูดง่ายๆใช้วีซ่าท่องเที่ยวเนี่ยอยู่ครบ1ปีปุ๊บ หลังจากนั้นก็สามารถที่จะไปสมัครขออยู่มีถิ่นที่อยู่ถาวรได้เลยทุกคน หรืออย่างประเทศนิคารากัวอย่างนี้ทุกคน ประเทศนิคารากัวเนี่ย มีเงินรายเดือนแค่ 15,000 บาททุกคน ก็สามารถที่จะอยู่ถาวรได้แล้ว น่าสนใจไหมทุกคน <laughs> หรืออย่างประเทศปานามาเนี่ย มีเงินใช้ รายเดือนเนี่ย 30,000 บาทก็อยู่ได้แล้ว หรือไม่งั้นถ้าไม่มีเงิน 30,000 บาทก็คือมีเงินฝาก 160,000 บาท ประเทศนอร์เวย์ ที่เกาะสฟานบาร์นะทุกคน เพียง สามารถทำงานหาเงินได้เนี่ย เพียงสามารถทำงานหาเงินได้ในเกาะสฟานบาร์เนี่ยประเทศนอร์เวย์เนี่ยก็สามารถอยู่ที่เกาะนี้ได้แล้ว เพราะว่าเกาะนี้มีคนอยู่ 2-3 พันคนนะ แล้วก็ไม่ต้องใช้วีซ่าเลยทุกคน นี่คือตัวอย่างนะที่ยกให้ทุกคนได้ฟังกัน เพราะฉะนั้น เรื่องของ เปลี่ยนสัญชาติหรือย้ายความเป็นพลเมือง จากสัญชาติเดียวพลเมืองเดียวหรือว่าถือสองสัญชาติหรือถือสองพลเมืองก็ตาม หรืออีกประการนึงก็คือการมีถิ่นที่อยู่ถาวร เป็นประเทศสองประเทศอะไรก็ตามแต่ ในโลกนี้ในสังคมโลกก็ทำกันมานานแล้วทุกคน ไม่ใช่เป็นเรื่องแปลกประหลาดอะไร เราจึงเอามาเล่าให้ฟังอะ สิ่งที่เราได้จากข่าวประเด็นแรก การโฆษณาขายสัญชาติ ที่ห้วยขวาง ด้วยภาษาจีน อีกประการหนึ่งที่ถนนหมายเลข 304 ปาจีน โฆษณา ว่าสามารถที่จะหางานให้คนต่างด้าว ทำในประเทศไทยได้ทำในประเทศไทยนะ ส่วนเรื่องสัญชาตินั้นน่ะ การขายสัญชาติน่ะ หรืออะไรก็ตามแต่ที่ห้วยขวางนั่นน่ะจะเป็นสัญชาติหรือการมีถิ่นที่อยู่ถาวรแต่ว่าในโฆษณาบอกว่าขายสัญชาติ อันนั้นไม่มีปรากฏว่าขายสัญชาติไทยนะทุกคน ไม่มีปรากฏว่าเป็นการขายสัญชาติไทยนะ แต่การหางานที่ถนนหมายเลข304นั้นบอกว่า ให้ต่างด้าวหางานให้ต่างด้าวมาทำในไทยได้ นี่คือข้อเท็จจริงนะทุกคน เพราะฉะนั้นสิ่งที่ควรตื่นเต้นและคิดก็คือ ไม่ใช่เรื่องการขายสัญชาติ หรือการขายที่อยู่ถาวร แต่สิ่งที่จะต้องคิดก็คือ เขาใช้ภาษาจีนล้วนๆ ไม่ว่าจะเรื่องสัญชาติถิ่นที่อยู่ หรือเรื่องการหางาน เขาใช้ภาษาจีนล้วน เพราะฉะนั้นการใช้ภาษาจีนเขาต้องการสื่อให้ใคร ก็สื่อให้คนจีน นั่นก็แสดงว่า มีคนจีน มาพักรออยู่ในไทยเยอะ มีคนจีนมาพักรออยู่ในไทยเยอะ การมาพักรออยู่ในไทยเนี่ยก็ต้องคิดต่อไปว่ามาพักรออย่างถูกกฎหมายหรือผิดกฎหมาย ในการโฆษณาภาษาจีนในเรื่องสัญชาติ ไม่ได้ปรากฏว่าจะขายสัญชาติไทยหรือเปลี่ยนสัญชาติไทยก็ตาม คนจีนเหล่านี้เมื่อมาพักรออยู่ในประเทศไทยแล้ว โดยธรรมชาติ เชื่อว่าถ้าได้สัญชาติไทยเขาก็เอา นี่เป็นเรื่องที่ต้องน่าคิด และสิ่งเหล่านี้เนี่ย มันเกิดขึ้นมายังไงอะ ก่อนหน้าถ้าทุกคนถอยไปดูข่าวนะ เราพูดมาหลายรอบแล้วเมื่อปี 2546 ประมาณนั้น ทางรัฐบาลจีน จีนแผ่นดินใหญ่เนี่ยที่เราคนสมัยก่อนชอบเรียกว่าจีนแดง ส่วนจีนที่เกาะไต้หวันนั้นเรียกว่าจีนขาว จีนแดงเนี่ย ยังพาพ่อค้า มาประเทศไทยมารถโชว์ เพื่อชักชวนนักธุรกิจไทยเนี่ยไปลงทุนในจีน มาชักชวนนักธุรกิจไทยเนี่ยไปลงทุนในจีน และสมัยนั้นก็มีข่าวใหญ่ข่าวโตด้วยว่าคนไทยนักธุรกิจไทยเนี่ยไปลงทุนในจีนและถูกโกง จนกระทั่งรัฐบาลจะต้องไปช่วยแก้ปัญหา แต่เรื่องเนี่ยมันเริ่มกลับตาลปัตร ก็คือการยึดอำนาจ 2549 ทุกคน พอยึดอำนาจ 2549 แล้วเกิดอะไรขึ้นเนี่ยทุกคน ก็คือประเทศอื่นๆเนี่ยเขาไม่คบ เขาบอยคอต อาจจะคบนิดหน่อย เช่นอเมริกาก็อาจจะคบนิดหน่อยในด้านการทหารอะไรก็ว่าไปเถอะ แต่หลักคือเขาไม่คบ หลายประเทศก็มีกฎหมายว่าไม่คบด้วย ในกรณีที่ยึดอำนาจ เพราะฉะนั้นการยึดอำนาจสมัย 2549 เมื่อประเทศอื่นๆไม่คบ แต่จีนเขาไม่ถือ ประเทศจีนเขาไม่ถือ ก็ต้องไปคบจีน เมื่อไปคบจีน ก็ธรรมดาจีนก็ต้องหาประโยชน์ คณะผู้ยึดอำนาจหาประโยชน์จากจีนก็คือ ขอให้จีนคบเถอะ ให้จีนหนุนเถอะ จีนเขาต้องหาประโยชน์แน่นอน จะทางใดทางหนึ่งหรือหลายทางก็ว่าไป และคำรบที่สองคือการยึดอำนาจ 2557 เขาประเทศอื่นก็ไม่คบอีก เราก็ต้องกลับไปซบจีนอีก เพราะฉะนั้นการยึดอำนาจเพียงสองครั้งเนี่ยทำให้จีนแผ่นดินใหญ่เนี่ยมีอิทธิพลต่อประเทศไทยมากขึ้น ทางเศรษฐกิจปัจจุบันนี้ถึง 15% ถึง 15% นะทุกคน ไม่น้อยนะทุกคน แล้วการลงทุนของจีนแผ่นดินใหญ่ครับ การลงทุนของทางเช่นยุโรป การลงทุนจากญี่ปุ่น การลงทุนจากที่ยกตัวอย่างจากยุโรป หรือญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้เนี่ยทุกคน จะไม่มีปัญหาแถมมาคือคนของญี่ปุ่น หรือคนของยุโรปอยากจะมาเป็นพลเมืองหรือถือสัญชาติไทย อเมริกามาลงทุน คนอเมริกาก็จะไม่เป็นปัญหามาว่าอยากจะมาเปลี่ยนเป็นสัญชาติไทยหรือพลเมืองไทย นอกจากบางคนที่เขารักจริงหวังแต่งมาได้ภรรยาไทย เขาก็เลยต้องตกลงกันว่าจะไปอยู่อเมริกา หรือว่าจะมาอยู่ประเทศไทย นั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่ไม่ใช่ปัญหาเรื่องของเป็นผลพวงของการลงทุน เป็นผลพวงของการลงทุนเนี่ยเกิดชัดเจนในประเทศลาว เราจำชื่อไม่ได้ มีการให้สัมปทานกันตั้งแต่ปี 2554 จะบอกว่าเป็นเวียงจันทร์ 2 ก็ได้ โดยนักธุรกิจจีนแผ่นดินใหญ่ได้สัมปทาน แล้วณวันนี้ก็สร้างขึ้นมาสร้างขึ้นมา ในอนาคตไม่นานเมื่อเสร็จแล้วเนี่ย เวียงจันทร์ 2เนี่ยที่จีนได้รับสัมปทานเนี่ย จะมุมมองของเราจะเต็มไปด้วยคนจีน คนจีนเมื่อมาลงทุนและเอาแรงงานเข้ามา และค่อยๆกลายเป็นพลเมืองของประเทศลาว เขาเอาเงินหยวนมาใช้นะทุกคน ไม่ได้เหมือนประเทศไทยนะ ประเทศไทยเนี่ยเขาเอาเงินบาทมาซื้อสินค้า นักท่องเที่ยวไทยเอาเงินบาทไปใช้ ไม่ได้ไปอยู่ที่จีน ไม่ได้ไปอยู่ที่ลาว ไม่ได้ไปสร้างอาณาจักรที่ลาว แต่ธุรกิจจีนจะมีพลเมืองจีนติดมาด้วย และเงินหยวนก็ติดมือกับคนจีนเนี่ยใช้ในลาวเลย และจะเกิดอาณาจักรที่ลาว สิ่งนั้นเราพูดตรงนี้อย่างตรงไปตรงมาก็คือ ภาคส่วนที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะฝ่ายความมั่นคงต้องระมัดระวัง ไม่งั้นในอนาคตไม่ไกล จะมีปัญหา โดยเฉพาะเรื่องติดกับดักจีน กับดักแรก กับดักเงินกู้ กับดักที่สอง กับดักการลงทุน กับดักที่สาม อันนี้แก้ไขปัญหายากมาก กับดักการย้ายถิ่นฐาน การย้ายถิ่นฐานพลเมืองของจีนมาอยู่ในประเทศ จะมีปัญหาต่อไปคือโครงสร้างประชากรจะเปลี่ยนแปลง มีผลกระทบต่อพลังอำนาจแห่งชาติที่เรียกว่าสังคม และต่อไปจะมีผลกระทบโดยตรงต่อพลังอำนาจแห่งชาติที่เรียกว่าการเมือง เมื่อกระทบต่อพลังอำนาจแห่งชาติที่เรียกว่าการเมืองอย่างอื่นกระทบหมดเลยทุกคน ทุนจีนไม่ใช่ลงทุนร่วมนะทุกคน ลงทุนรวบ ทุกคนไปดูนะ การสื่อภาษาจีนนะ เช่นผลไม้เนี่ย ไปดูเลย หลายๆภาคส่วนขณะนี้คืบหน้ามาก ทุนจีนพลเมืองจีนคืบหน้ามาก ในประเทศไทยและในหลายประเทศ แต่สำหรับประเทศไทยยังไม่ได้อยู่ในภาวะที่อันตราย เพียงแต่ว่ามีโอกาส เราก็แสดงความคิดเห็น ให้สังคมได้กระตุกกันหน่อย แล้วประการสุดท้าย มี2กรณีที่อยากจะฝากไว้ เมื่อหลายปีก่อนนะ 10-20 ปีเนี่ยนะมีข่าวที่กาญจนบุรี เสียเงินเพียง 5,000 บาทในสมัยนั้นนะ แล้วก็จะได้บัตรประชาชนไทยไป ปัจจุบันนี้เราคิดว่าคงไม่มีแบบนั้นเนาะ ประการต่อไปก็คือ การใช้นอมินี แต่ที่เหนือกว่าการใช้นอมินีก็คือ การมีเมียเป็นคนไทย ไม่จำเป็นจะต้องแต่งงานมีจดทะเบียนสมรส เมื่อมีเมียมีคนไทยปุ๊บเมียมีลูก ลูกนั้นได้สัญชาติไทย ไม่ต้องนอมินีแล้ว เมื่อมีเมียเมียก็เป็นเมียเนี่ยก็นอมินีชัดเจน แต่ต่อมาเมื่อเมียมีลูก ลูกก็ได้สัญชาติไทยทุกคน มันสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราเชื่อว่าฝ่ายความมั่นคงก็คงจะ ได้ศึกษาแล้วก็ระมัดระวัง ก็ขอให้กำลังใจ อย่างไงแผ่นดินไทยก็ ไม่ควรที่จะ สุ่มเสี่ยงอะไรแบบมักง่ายทุกคน โอเคครับ ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพแข็งแรง โอกาสหน้าพบกันใหม่ บ๊ายบาย สวัสดีครับ